คุณคิดว่าแม่ชาวกรุงเทพที่สูงส่งและสง่างาม เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ทุกวันหรือเปล่า ที่จริงแล้วไม่ใช่ พวกเธอทุกคนสวมปกเสื้อลูกไม้ปลอม เมื่อมีปลอกคอลูกไม้ชิ้นนี้แล้ว มันสามารถเข้ากับเสื้อผ้าทุกชุดในตู้เสื้อผ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันหนาวแบบเปิดหน้าหรือเสื้อโค้ททุกอย่างสามารถจับคู่กันได้ ผ้าลูกไม้ 3D โปร่งลายฉลุ มีเสน่ห์เป็นพิเศษและมีความเป็นผู้หญิง แต่งตัวออกไปข้างนอกเหมือนนักศึกษามหาวิทยาลัยวัย 20 กว่าๆ ดูอ่อนเยาว์เป็นพิเศษ ลูกไม้คอเต่าครึ่งตัว สามารถจับคอของเรา หายคอดูยาวและเล็ก สิ่งสำคัญคือเสริมให้ผิวดูขาว ทำให้ใบหน้าดูขาวขึ้นหลายระดับในทันที ละลายน้ำได้ลูกไม้เนื้อนุ่ม ไม่เป็นขุยไม่เป็นขน สวมใส่แนบเนื้อแล้วนุ่มมาก ลูกไม้ปลอมชิ้นนี้ยืดหยุ่นได้มาก สามารถใส่ได้ตั้งแต่น้ำหนัก 40 กิโลกรัมถึง 90 กิโลกรัม ไม่ตึงเลย อายุ 18-60 ปีสามารถขับขี่ได้อย่างง่ายดาย ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นเพื่อนสนิทของฉันใส่อยู่ตลอด ไม่รู้จริงๆว่าเธอมีเสน่ห์มากขนาดนี้ โรงงานขายตรงมุ่งเน้นคุณภาพลูกไม้ระดับไฮเอนด์ใส่ไม่สบายยินดีคืนเงิน ไม่พอใจยินดีคืนเงิน มั่นใจแบบนี้แหละ รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย ฤดูฝนและฤดูหนาวเข้ากันได้ดี ต้องมีเสื้อกั๊กคอปกปลอมลูกไม้แบบนี้ ไม่ว่าจะจับคู่กับเสื้อผ้าแบบไหนก็ดูมี layer เป็นพิเศษ แฟชั่นลดอายุแสดงเสน่ห์ของผู้หญิง ไม่เลือกอายุไม่เลือกหุ่น สามารถใส่ได้ถึง 100 กิโลกรัม สั่งซื้อตอนนี้เพื่อรับส่วนลดมากมายทันที ส่งคืนให้คุณฟรีถึงบ้าน ซื้อชุดเดียวที่เหมาะกับทั้งฤดูฝนและฤดูหนาว ใส่แล้วเหมือนเด็กลงไป 10 ปี ตั้งแต่ภรรยาใส่เสื้อปกคอลูกไม้ตัวนี้ออกจากบ้าน เพื่อนที่ได้พบกันต่างบอกว่าสวยมาก พวกเขาก็อยากซื้อเช่นกัน การกระทำสำคัญกว่าความรู้สึก รีบสั่งซื้อด่วน